พูดถึงเรื่องอดีตเนาะ ทุกคนต้องมีอดีตที่จำได้และฝังใจมาตั้งแต่ เล็กๆเด็กๆเลย ผมจำได้เลย สมัยก่อนพ่อแม่พาเร่ร่อน พ่อแม่ก็เป็นครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยนะคือชาวบ้านทั่วไปนี่แหละ ก็ไป เช่าไร่อยู่บ้าน หนองแขมปัจจุบันนะเขาเรียกว่าหนองแขม ก็ห่างจากหมู่บ้านผมประมาณสัก ถ้าเป็นทางลัดที่เดินกันก็ประมาณสัก10กว่าโลถ้าทางอ้อมก็ตก20โลนั่นแหละถ้าทางอ้อมถ้าทางถนนใหญ่ทุกวันเนี้ย ส่วนมากสมัยก่อนจะเดินกันไป เดิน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 แล้วครึ่งวันก็ไปพัก อยู่ตรงช่วงกลางก่อนจะถึงหมู่บ้านหนองแขม ห่อข้าวไปกินห่อข้าวไปกินใส่ใบตองอะไรกัน ผมก็เป็นเด็ก อายุน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน6 ขวบ7 ขวบอะก็ไปกับคนโต กว่าจะถึงหมู่บ้านที่เราจะไปอะก็เดินทางกันนานนะความรู้สึกนานมาก นานมากเป็นเด็กเนาะพ่อแม่ก็ไปทำไร่อยู่นั่นแหละเขาเรียกว่าสมัยก่อนเรียกไหดง ภาษาพื้นบ้านเนาะ ไหดงคือภาษาพื้นบ้านผมจะพูดภาษาเหมือนแง้วอะเขาเรียกไหดง ถ้าเป็นภาษาไทยก็เลยไล่ดง <laughs> ไล่ดงจริงๆไหดง ยังไม่มีคำว่าหนองแขม ก็ไปรับไอเช่าที่ทำไร่อยู่นั่นนะพ่อแม่ก็ลำบาก เวลาไม่มีตังค์จะเอาข้าวโพดไปขายอะก็นั่งแกะกันเนาะนั่งแกะอยู่ในมุ้งไม่ให้มันกระเด็นน่ะแล้วก็เอาใส่หาบ พ่อก็ชอบ พาผมไปด้วยผมก็ยังไม่ทันได้เข้าโรงเรียนน่ะถ้ายังไม่เข้าโรงเรียนก็ไม่น่าจะเกิน5 ขวบ6 ขวบอะแต่รู้สึกอะไรเหมือนรู้หมดทุกอย่างแหละ การเดินทางหาบข้าวโพดไปขายโรงสีจะอยู่ปากทางถนนใหญ่ ห่างจากในหมู่บ้านประมาณสัก5 กิโล แล้วไร่ที่พ่อทำอะ จะอยู่ข้างในนอกหมู่บ้านในไร่ไปอีกประมาณกิโลกว่าๆต้องหาบไป ขายหูพ่อแม่ลำบากมากๆกว่าจะได้เงินทองมาซื้อ กับข้าวกับปลาให้เรา กินทุกวันเนี้ย เออ เหนื่อยนึกถึงแกแล้วเราก็เหนื่อยแทน เรานี่อยู่ในยุคที่เหมือนว่า ไม่ลำบากอะถือว่าไม่ลำบากนะพอหากินแบบ อดก็แค่อดตังค์แต่ไม่ได้ลำบากกายเหมือนสมัยก่อนนะ คราวนี้ ป้ากับลุงก็เป็นคน ลพบุรีแล้วนี่แหละคือคนบ้านวังจันทร์นี่เนี่ยป้ากับลุงอะ ก็ย้ายไปทำการค้าการขายอยู่ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น ป้าก็เปิดเขียงเนื้อ <laughs> แกก็ไปกับเพื่อนแกเพื่อนก็คือว่าเหมือนเสี่ยวกันนะ ยกไปทั้งครอบครัวเลยนะคือไม่ใช่คนอีสานนะ คือทั้งคู่ก็คือทั้งเสี่ยวแกก็คือเป็นคนที่หมู่บ้านผมหมดทั้งคู่เลยแล้วก็ตัวแกกับลุงก็เป็น คนที่ในหมู่บ้านคนลพบุรีเราทั้งคู่อ่ะคือไม่ใช่คนอีสาน เพียงแต่ไปทำมาหากินอยู่ที่ อีสาน <laughs> อยู่ที่ชุมแพ แกไปอยู่นานเนาะจนเรียกว่ามีฐานะดีพอสมควรนะ ป้าเขาก็จะเปิดเขียงเนื้ออยู่ในตลาด เปิดเขียงเนื้อแล้วก็ลุงแกก็เปิดร้านทำลาบทำก้อย อยู่ในตลาด อำเภอชุมแพ คนอีสานจะเรียกลุงว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ <laughs> ภาษา อีสานของแถวขอนแก่นชุมแพมันจะเป็นอีสานแบบไทยๆอ่ะอีสานมันไทยๆมันไม่ได้พูดสวยพูดอะไรมันเหมือน เราฟังดูแล้วเป็นภาษาเหมือนภาษากลางอีสาน <laughs> แกก็พูดคล่องแล้วแกคนโตไปอยู่นานลุงก็เป็นคนพูดอีสาน ได้คล่อง ก็เรียกพ่อใหญ่เอาซอยห่างซอยจุอะไรเงี้ยผมก็ไปเล่นแถวๆนั้นเนาะ ตอนนั้นยังไม่เข้าโรงเรียนเลยนะแต่จำได้ บ้านป้านี่เขาอยู่ติดกับธนาคารอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละข้างหลังชุมแพที่บ้านป้าน่ะจะเป็นโรงหนัง แกอยู่ในเขตทำเลที่ดีเลยแหละ ผมก็ไปอยู่กับแม่อาศัยบ้านป้าอยู่ไม่รู้แม่เขามีปัญหาอะไรไม่รู้พ่อผมก็ขับสามล้อส่งเนื้อ <laughs> ไปรับตีนงัวตีนควายมาเผาแล้วก็ทุบๆๆแล้วไปส่งตามเขียงเนื้ออะไรเนี้ยพ่อทำอ่ะ ลำบากนะคนสมัยก่อนทำมาหากินแม่ก็ไปอยู่ได้นานพี่ชายก็ไปเรียนป.3 มั้งพี่ชายป.3 อยู่ที่อำเภอชุมแพ ผมก็ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน โอ้ชีวิตสมัยก่อน เล่ร่อนมาก แม่ผมก็อยู่ไม่ได้นะอยู่ไม่ได้คล้ายๆว่า ไม่รู้เป็นเพราะอะไรแกถึงกลับมาอยู่บ้านที่ลพบุรีเหมือนเดิม ป้าเขาก็เอาน้องชาย2 คนไปอยู่ด้วยน้องชายตอนนั้นก็น่าจะยังไม่ได้เมียหรอกเพราะว่าแกไปได้เมียอีสานทั้งคู่แสดงว่าตอนไปนี่แกยังหนุ่มอยู่ แกยังหนุ่มอยู่ น้าบ่าวเขาเรียกน้าบ่าวนะน้าเขาก็เป็นคนตัดผ้าไปเรียนตัดผ้ามา น้าอีกคนหนึ่งชื่อน้าบัตรที่อยู่สิงห์บุรีเป็นไปรบที่ลาวแล้วก็ สมัยก่อนไปเรียนตัดผ้าต้องเสียตังค์เรียนนะก็คือส่งน้องชาย2 คนเนี่ยไปเรียนตัดผ้า <laughs> ไปเรียนตัดผ้า พอมีวิชาชีพก็ไปเปิดร้าน ตัดผ้าอยู่ที่ ชุมแพคนหนึ่ง ไปอยู่ที่ขอนแก่นคนหนึ่ง <laughs> อยู่ขอนแก่นไปเปิดร้านตัดผ้า สมัยก่อนเสื้อผ้าเนี่ยต้องไปวัดตัวตัดกันนะ ไม่ค่อยมีขายแบบ สมัยนี้หรอก บ้านก็มาอยู่ลพบุรีแล้วนะ บ้านผมก็อยู่ลพบุรีแล้ว ก็ได้ยินข่าวน้าเขามาบ้านเนาะ เขาก็เป็นคนเหมือนหัวดี แกก็ไปรับเสื้อผ้าโหลจากโรงงานมาตัด เสื้อผ้าโหลมาตัด มาตัดแล้วแกก็คนอีสานนะเขาจะไม่ค่อยมีเงินสดหรอก <laughs> ไม่ค่อยมีเงินสดหรอกเขาก็จะขี่ปิกอัพไปตามหมู่บ้าน แล้วก็เอากางเกงเอาเสื้อที่เขาตัดนั่นแหละ ไปแลกเขาเรียกอะไรนะ แลกข้าวเปลือกเขาไม่มีข้าวแบบไม่มีเงินนะเอามาแลกว่ากี่ถังได้ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย โอ้แกพูดให้ฟังนะตอนนั้นนะแกพูดให้ฟังว่าไม่มีที่จะเก็บตังค์คือ คนจากคนไม่มีนะกลายเป็นคนมีขึ้นทันทีทันใดเลย คนเรานี่ หัวดีหัวดีจริงๆ หัวดีฉลาด ฉลาดหัวดีจริงๆ ส่วนพ่อผมเนี่ย เป็นคนมาจากอำเภอนาโพจังหวัด บุรีรัมย์ <laughs> บุรีรัมย์ แล้วคราวนี้เหมือนกับพ่อผมนะเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนไทยครัวก็คือเป็นเด็กตั้งแต่เด็กน้อย10 11 12 13ก็ออกตามพรรคพวกมาหารับจ้างตามหมู่บ้านแถวภาคกลางอ่ะ ก็มาอยู่กับ คนแถวในหมู่บ้าน แม่ผมอยู่นานจนเขาบวชให้ แล้วก็แต่งเมียให้เป็นพ่อผมกับแม่ผมทุกวันเนี้ยแล้วก็ บ้านนาโพเขายุบหมู่บ้านยังไงไม่รู้เขาเรียกบ้านเก่าคราวนี้เขาย้ายมาอยู่บ้านหนองสโหนที่อำเภอห้วยแถลง เลยเป็นคน ขอนเออชุมเลยเป็นคนโคราช เป็นคนโคราช สมัยก่อนเนาะ ทำมาหากินกันยากลำบาก ทุกวันนี้เราก็ว่าเราลำบากแต่สมัยก่อนนี้ลำบากกว่านี้เยอะ ช่วงที่ผมเล่าเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณพศ 2521 ประมาณนั่นแหละเพราะผมก็อยู่ประมาณ5-6 ขวบอะ ประมาณ5-6 ขวบ21 22ไปไม่เกินนี้ดอก22นี่แหละอยู่ประมาณคลับคล้ายคลับคาประมาณนี้แหละพศนะ เพลงยุคนั้นที่ดังอะผมจำได้เลยเพลง โฉมยง เจ้าคงไม่รักเราจริงนี่ <laughs> โฉมยง เข้าไปดูหนังในโรงหนังที่ชุมแพครั้งแรกเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนนี่มีมาตั้งแต่สมัยผมเป็นเด็กๆเลยนะ มีป้าผมอีกคนหนึ่งเป็นป้าคนโตเนาะ พ่อแม่ทำไร่อะไรก็ลำบากนะ ผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ ท่านชอบเอาผมไปฝากไว้ที่บ้านป้ากับบ้านลุง อยู่บ้านป้าบ้านลุงเนี่ยเขาก็รักผมเนาะ เป็นเด็กคนเดียว คนอื่นลูกเขาก็โตหมดแล้ว โตหมดแล้ว เวลาแกจะไปรับจ้างกันเนี่ย แกจะเอา เขาเรียกบ้านผมเรียกกระแทะ กระแทะก็คือมีงัวสองตัว แล้วก็มีเหมือนเป็นเกวียนน่ะ อยู่ด้านหลังอะ <laughs> เรียกกระแทะ มีช่วงหนึ่งยังจำได้อยู่เลย แกไปรับจ้างถางป่าอยู่เขาดอนดึงอะ เขาดอนดึง อำเภอบ้านหมี่อะ ตอนนั้นเป็นป่า ผมดูแล้วมันเป็นป่าแก ต้นไม้ก็เท่าขาเท่าแขนนี่เนี่ย ถางป่า โอ้ ยังนึกขึ้นได้ ขี่เกวียนไปกระตัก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 ไปเรื่อย เพราะว่าบ้านหนองแขมกับไอ้เขาดอนดึงนี่ไม่ห่างกันมาก ไม่น่าเกิน 10 กิโลก็ไปถางป่า เฮ้ย ทุกวันนี้เนาะ มีอะไรอดีตอดีตก็มาเล่าสู่กันฟัง <laughs>